สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผม อยู่ที่พิษณุโลกนะฮะ จะมารีวิวโรงแรม ชื่อโรงแรมอะไรลืมละ The Pride Hotel นะครับ อยู่ที่พิษณุโลกนะครับ มาพักครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ว่า มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อ่ะ ไปดูห้อง อ่า ห้องที่ผมอยู่นะเป็น superior เป็นห้องเริ่มต้นนะฮะ ก็เปิดประตูเข้ามานะครับ ขวามือเราก็จะเป็นเหมือนตู้เสื้อผ้านะครับ ก็ให้วางกระเป๋ากระเป๋าแขวน เสื้อผ้าได้นะครับ ข้างบน โล่งๆนะครับ ไม่มีอะไร อ่า ถัดมาซ้ายมือ จะเจอกับเตียงขนาดน่าจะเจ็ดฟุตเลยนะ เพราะว่ามัน สามจุดห้า สองอันต่อกันเนาะ เป็นเตียง king size นะครับ หัวเตียงมีโต๊ะแล้วก็มีโคมไฟทั้งสองด้านนะครับ อ่า ถัดมาก็จะเป็น ชั้นวางทีวีนะครับ ข้างล่างเป็นตู้เย็น โอ้โห ทีวีจอใหญ่เลยเนี่ยของ แอล จี ใหญ่มาก แล้วก็โต๊ะ วางของกระจุกกระจิก มีกาน้ำร้อน มีกระจกอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่มีระเบียงนะครับ เป็นกระจก เราอยู่ชั้นสองนะฮะ แล้วก็ ถัดมาเป็นห้องน้ำนะครับ โอ้ แอร์ตัวใหญ่อยู่นะ ถัดมาเป็นห้องน้ำ มีอ่างล้างมือล้างหน้าตรงนี้ ตรงนี้กระจกสองหน้า ห้องน้ำใหญ่อยู่นะครับ ห้องอาบน้ำใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ มีเครื่องทำน้ำร้อนชักโครกอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า สนนราคาก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่า ก็ ราคากำลังดีครับ ไม่แพงมาก เหมาะกับการที่เราจะเดินทางมาไกลๆ แล้วก็ มาพัก ระหว่างทางนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะกลับชลบุรีแล้วนะครับ อ่า เดินทางไปเรื่อยๆ รอบนี้เราจะ วิ่งเส้นผ่านนครสวรรค์นะครับ เพราะตอนที่เรามาเรามาเส้นตากฟ้านะครับ ผ่านพิจิตร เดี๋ยวรอบนี้เรากลับทางนครสวรรค์ อ่ะ เจอกันครับชลบุรี